ยังขังอีกละ mm hmm. เบไฟไม,มาไเลเบอร์ตอนนี้ปีดอ่ uh huh. าค uh huh. ี้คไฟลดลงแน่นอนเลยคัมตั้งเลยตั้งเือว่า wow, ว oh ่า oh oh. ถ้าปนแก็ต้องมาทียสถ้าฉัน,นเต็มล้วนปรักออกซะที่มีไม่ได้ดูก็อย่าเปิดมันที่ไว้ All you gonna do is j u s save energy